สวัสดีค่ะ ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้จะพามาชมกับเอเวอเรสต์รุ่นท็อปค่ะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้เลยค่ะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาทค่ะ แต่งชุดหน้าเป็น Victor นะคะ แล้วก็ใส่คิ้วล้อสีดำค่ะ มีแต่งไฟท้ายด้วยนะคะ แต่งสีดำโทนดำทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนล้อแม็กเป็นรุ่นของสปอร์ตด้วยค่ะ คันนี้แต่งหล่อขนาดไหน เดี๋ยวส้มจะพาไปรีวิวไปดูกันทั้งคันเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ Bi-Turbo ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ สิบ สปีดค่ะ แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรค่ะ มาดูของแต่งค่ะ วันนี้แต่งอะไรบ้าง เริ่มจากด้านบนของตัวรถเลย ฝากระโปรงค่ะ คันนี้ติดคำว่า Acrylic Ranger Everest เพิ่มเติมไปเป็นสีดำตัวรถนะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ พร้อมกับตัวกระจังด้านหน้าค่ะ ใส่กระจังด้านหน้าสีดำเป็นทรง Ranger Raptor นะคะ สวยมากๆเลย ลูกค้าทำเป็นสีดำเพิ่มไฟนะคะ สีส้ม แอล อี ดี สาม จุดค่ะ คันนี้ค่ะ ไฟหน้าจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นนะคะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อจะเป็น Matrix แอล อี ดี ค่ะ ไฟหน้าเนี่ยสามารถจะลดตัวลำแสงที่แยงตาได้อัตโนมัติด้วยค่ะ ชุดกันชนด้านหน้านะคะ คันนี้ใส่ชุดกันชนหน้าเป็น Victor นะคะ ชุดงาน Victor เนี่ยก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดสีเทาแล้วก็ดำด้านค่ะ เว้นตัวเซ็นเซอร์ไว้ให้ด้วยเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้เซ็นเซอร์และเรดาร์เซ็นเซอร์ได้เหมือนเดิมนะคะ ตัวกล้องหน้าของตัวรถค่ะ ก็ยังมีมาให้เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถจะใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะ มีตัวฉีดล้างนะคะ ตัวเลนส์กล้องให้ด้วยเวลาเราปัดน้ำฝนนะคะ ตัวนี้ก็จะฉีดล้างตัวเลนส์กล้องให้เราอัตโนมัติค่ะ ห่วงลากจูงนะคะ ก็จะมีให้สองตำแหน่งค่ะสำหรับรถรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของตัวรถกันต่อค่ะ ด้านข้างปกติคิ้วเดิมนะคะ จะเป็นคิ้วล้อสามนิ้วนะคะ คันนี้ลูกค้าแต่งเพิ่มนะคะ เป็นคิ้วล้อที่มากับชุด Victor นะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ สวยมากๆเลย ลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อาจจะเลือกเป็นดำด้านหรือดำเงาก็ได้นะคะ ถ้าเลือกดำเงาก็จะดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวล้อคันนี้นะคะ ไม่ใช่ล้อเดิมของตัวรถของรุ่นนี้ คันนี้เปลี่ยนเป็นล้อสปอร์ตมาใส่นะคะ ปกติล้อตัวเอเวอเรสต์ขับสี่จะเป็นสี two-tone ค่ะ คันนี้ใส่ล้อสปอร์ตแล้วก็เปลี่ยนยางด้วยนะคะ ยางก็ใส่เป็นยางของโตโยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ยางโตโยนะคะ ซีรีส์ยางคันนี้ใส่เป็น สอง เจ็ด ห้า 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 อาร์ ยี่สิบ ค่ะ สามารถเลือกยางได้นะคะ เปลี่ยนแค่เอาสับล้อมาใส่หรือว่าจะเปลี่ยนแค่ยางก็ได้นะคะ จะเปลี่ยนทั้งล้อทั้งยางก็สามารถออเดอร์ได้เลยค่ะ ไปดูด้านข้างตัวรถกันต่อค่ะ แถบตกแต่งนะคะ งานโครเมียมกับ Bi-Turbo ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ Bi-Turbo นั่นเองค่ะ กระจกข้างนะคะ ปกติเป็นงานโครเมียมนะคะ กระจกข้างนะคะ ปกติเป็นงานโครเมียมตัวนี้ติดครอบดำให้นะคะ มีไฟเลี้ยว แล้วก็มีกล้อง แล้วก็มีไฟที่ส่องพื้นให้นะคะ ตัวเลนส์นะคะ กระจกเนี่ยก็จะมีตัว blind spot นะคะ ที่ตัวเลนส์กระจกตรงนี้ด้วยนะคะ blind spot จะมีไฟกระพริบ ขึ้นเตือนนะคะ ถ้ารถมาในมุมอับนะคะ ด้านหลัง ค่ะ กระจกสามารถพับไปด้านหน้าแบบนี้ได้ สมมุติถ้ามีรถมาชนนะคะ กระจกก็สามารถหักได้แบบนี้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลย ด้านบนราวหลังคาจะมาจากโรงงานอยู่แล้วเป็นสีเทานะคะ กันสาดติดให้ครบเรียบร้อยเป็นกันสาดแท้ของ Ford ค่ะ กระจกฟิล์มนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากต้องการติดเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเท่าไหร่ ขับสบายๆก็แนะนำ สี่สิบ หกสิบ ค่ะ แต่ถ้าอยากได้เข้มขึ้น หกสิบ หกสิบ นะคะ มืดๆเลย หกสิบ แปดสิบ ค่ะ เบ้ารองมือจับแล้วก็ข้อมือจับติดครบเรียบร้อยเลยค่ะ ด้านข้างตัวรถจะมีคำว่าไทเทเนียมนะคะ ติดมาให้จากโรงงานค่ะ เพราะว่ารถเป็นรุ่น Titanium Plus นะคะ บันไดข้างมาพร้อมแถบตกแต่งงานสีบรอนซ์แบบนี้ค่ะ มาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อนะคะ ไฟท้ายนะคะของตัวรถเขาก็จะเป็นทรง signature แบบนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่เราติดแต่งเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีตัวชุดนี้นะคะ ที่เป็นตัวครอบสีดำเข้าไป แล้วก็ไฟตัวนี้แถบเส้นตัวนี้นะคะ เป็นงานตกแต่งเพิ่มเติมค่ะ หล่อมากๆนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งได้เลือกได้นะคะ ตัวงานเส้นไฟตกแต่งด้านหลังนะคะ และชุดด้านท้ายนะคะ ก็จะเป็น ชุดครอบ Victor นะคะ ชุดครอบ Victor ครอบชายกันชนท้ายนะคะ เข้าไปก็จะมีท่อแบบท่อหลอกแบบสองอันแบบนี้นะคะ เป็นงานแบบสีโครเมียมเลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ตัวรถเองก็จะมีโลโก้สี่คูณสี่ด้วยถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ เดี๋ยวไปดูภายในของตัวรถกันค่ะ เบาะเป็นสีพาลินแถบไม้นะคะ ก็จะมีงานตกแต่งแถบไม้มาให้นะคะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ค่ะ ตัวรถเป็น Push Start Smart Key นะคะ ระบบไฟหน้าออโต้ สูงต่ำปรับออโต้นะคะ พวงมาลัยไฟฟ้าปรับได้สี่ทิศทางค่ะ หน้าจอกลางเป็นหน้าจอขนาด สิบสอง นิ้วนะคะ สามารถปรับแอร์ได้แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาค่ะ แล้วก็แท่นชาร์จไฟไร้สาย เกียร์เป็นเกียร์ e-shifter นะคะ เป็นเกียร์ไฟฟ้า สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ได้บนหัวเกียร์ด้วยนะคะ เบรกมือไฟฟ้าระบบขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะปรับโหมดได้ตามการขับขี่ของลูกค้าเลยนะคะ เบาะก็ได้เป็นสีพาลิน หลังคา panoramic moonroof ค่ะ รุ่น Titanium Plus ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ รถแต่งหล่อๆ แล้วก็ออปชันที่น่าสนใจแบบนี้นะคะ สนใจนะคะอยากได้รถ Everest นะคะ รถยนต์อเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งยอดขายดีมากๆเลยนะคะ ท่านใดที่อยากได้รถแบบนี้ สามารถโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามกับส้มจี๊ดได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า เก้า เก้า สาม สี่ หก ส้มจี๊ดฟอร์ดพระนครนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของส้มจี๊ดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย